ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
ผนึกจะคลายไม่ได้
เริ่มการตัดสินคดี
สิ้นดียังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ความโกรธของข้า ไปซะ
น่าตลกสิ้นดี
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
ธงแห่งชัยชนะที่ยอมไปด้วยเลือด
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย แกว่งดาบ วาดฟันลม
น่าตลกสิ้นดี ความยุติธรรม เลือดของฉันร่ำร้องถึงโลหิตของศัตรู ขอ
ข้าจะส่งไปยมโลก
ฉันบอกแล้วไงแค่นี้ไม่ขนามือสักนิด น่าตลกสิ้นดี จงลืมตานักหน้าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
อักษาไม่มีวันกลับคำ ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ความโกรธของข้า ไปซะ
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม จงดูซะหอกแห่งเพลิง
เริ่มการตัดสินคดี
เปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน น่าตลกสิ้นดี
ล้มเหลว
เนี่ยนะ เวลา
มองไม่เห็น ได้ไงคะ
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
จงกลายเป็นเถ้าธุลี ขอ โชดช่วงอีกครั้ง
ที่นี่ เป็นหลุมศพของ
ฉันบอกแล้วไงแค่นี้ไม่ขนามือสักนิด น่าตลกสิ้นดี
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเราจงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ตายซะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ดี
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมา
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
หา
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ซุปเปอร์ฮีโร่
ความโกรธของข้า ไปซะ
ล้มเหลว เนี่ยนะ
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง
ถึงเวลาลงทันแล้ว
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้นๆ
เวลาธงแห่งชัยชนะได้ย้อมไปด้วยเลือด
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชมนักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ชอดช่วงอีก
วันนี้ก็ปราบปรามคนชั่วได้สำเร็จ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชมจงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา เริ่มการตัดสินคดี
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
เริ่มการตัดสินคดี
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว อย่า แสงสว่างทั้งปวงอย่า
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ศพของแก
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิ
ล้มเหลว เนี่ยนะ
ความโกรธของข้า ไปซะ
ยุติธรรม
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ข้าจะส่งไปยมโล
ชอดช่วงอีกน่าตลกสิ้นดี
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ตายซะ
น่าตลกสิ้นดีเริ่มการตัดสินคดี
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้นๆ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ดวงดาวเอ๋ย
ความยุติธรรม นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
หลุมศพของแก
ชอดช่วงอีกครั้ง จงกลายเป็นเถ้าธุลี
แสงคุณธรรมพิพากษา
ผนึกจะคลายไม่ได้ ขอให้ ชอดช่วงอีกครั้งจงกลายเป็นเถ้าธุลี
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
หาล้มเหลว
เนี่ยนะ
วันนี้ก็ปราบปรามคนชั่วได้สำเร็จ เพื่อคว้าชัยชนะ
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ระวังไป แสงสว่างทั้งปวง
รักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
ปล่อยให้คนชั่วผ่านไปได้หรอกนะคะ
จงกลายเป็นเถ้าธุลี
มาสิ
โบอุ่น
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำ
พร้อมไหม
เริ่มการตัดสินคดี
ชื่นชม ภาพบนคมดาบ
สะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
ยุติธรรม
ผนึกจะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะ
ไม่ได้
ข้าจะส่งไปยมโลก
คู่ควรกับคำชื่นชม
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
น่าตลกสิ้นดี
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ความโกรธของข้า ไปซะ
ฉันบอกแล้วไง แค่นี้ไม่ขนามือสักนิด
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้นๆ
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
แสงคุณธรรมพิพากษา
เลือดของฉัน
ร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ตายซะ
น่าตลกสิ้นดี
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ไม่มีของขวัญที่เหมาะกับฉันมากกว่านี้แล้วเหรอคะ
ที่นี่ หลุมศพของแก
ความหวังอีก มองไม่เห็นไปข้างหน้าไงคะ ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหมสิ้นดี
น่าตลก
ทุกคนคะ ชอบดอกไม้ไฟกันหรือเปล่าคะ
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จธงแห่งชัยชนะ
ความหวัง
ยอมไปด้วยเลือด
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
ขอให้ ชอดช่วงอีกครั้ง
เพื่อคว้าชัยชนะ
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย
แสงสว่างทั้งปวง
ขอให้ น่าตลกสิ้นดี น่าตลกสิ้นดี
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ขอ น่าตลกสิ้นดี
ไม่มีของขวัญที่เหมาะกับฉันมากกว่านี้แล้วเหรอคะ
ข้าจะส่งไปยมโลก
ไม่ปล่อยให้คนชั่วผ่านไปได้หรอกนะคะ อย่า
สอนแสงดาราฝ่าทะลวงความมืด
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
น่าตลกสิ้นดี จงกลายเป็นเท่าทุลี
ที่นี่ หลุมศพของแก
ชอดช่วงอีก
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ซุปเปอร์ฮีโร่ มาแล้ว เพื่อคว้าชัยชนะ
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
ตายซะ
น่าตลกสิ้นดี
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ย
เริ่มการตัดสินคดี
จงลุกชนฮะ
ความโกรธของข้า
น่าตลกสิ้นดี จงกลายเป็นเถ้าธุลี น่าตลกสิ้นดี
ต่อต้านไป คงมีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
ขอให้ ชอดช่วงอีกครั้ง ขอให้ ชอดช่วงอีกครั้ง น่าตลกสิ้นดี
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
อักษาไม่มีวันกลับคำ ถ้าขืนไปก็ไร้ความหมาย
ข้าจะลงทันความชั่วร้าย
เริ่มการตัดสินคดี
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ธงแห่งชัยชนะ ที่ย้อมไปด้วยเลือด น่าตลกสิ้นดี
ฮะ
ชอดช่วงอีกครั้ง
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ไม่ปล่อยแกไว้
จงกลายเป็นเถ้าธุลี
จะรอดูแกหมดลมหายใจก็แล้วกัน